สวัสดีครับทุกคน หนาวกันบ่น้อครับเนาะอากาศช่วงนี้ก็ยังเย็นยังหนาวอยู่นะครับ วันนี้ก็จะพามาเพิ่มอุณหภูมิชีวิต เรียนรู้ชีวิตติดอุบาทอีกมือหนึ่งนะครับ ครับมาดูกันเลยคำว่าอุบาทในที่นี้หมายถึงการถูกเอารัดเอาเปรียบ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ดูจุดที่มันส่งผลเสียในมือก่อนนะครับเนี่ยจุดนี้มันจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นเส้นที่มันดูแตกๆดูช้ำๆนะครับ บริเวณนี้ในกรอบสีแดงนี้ มันตรงนี้มันคือเนินสุขมันว่าด้วยเรื่องของ ชีวิต ครอบครัวญาติพี่น้อง ความรักและการเงิน มันทำไมต้องขึ้นมาเจาะจงเป็นเฉพาะในส่วนนี้ด้วยล่ะ คือเส้นมันแตกแล้วก็ช้ำๆเป็นฝอยๆด้วย มีเส้นเข้ามาชน มันจะเยอะเนี่ย คือมันจะเสีย มันพุ่งเข้าหาเส้นชีวิต ตัดเส้นคุ้มกันหรือว่าคนช่วยเหลือก็ช่วยเหลือแบบมีเล่ห์เหลี่ยม อย่างเอาเรื่องญาติพี่น้องก่อนเนี่ยนะครับ ก็คือจุดนี้ คือเสียเปรียบ ไปทำงานด้วยกันกับเขาอย่างนี้นะ มีเงินเดือนมีค่าแรง มันก็จะถูกหักถูกกินหรือไม่จ่าย เงินเดือนตามกำหนด ไม่จ่ายตามที่ตกลงกันไว้อย่างเงี้ยเพราะมันทับเส้นคุ้มกัน มันตัดเส้นคุ้มกันให้พรุนไปด้วย จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง บางทีก็ทำเฉยอย่างนี้นะ ให้ทำการทำงานด้วยกัน แต่ค่าแรงแม่ดันไม่ซื่อต่อกันซะงั้น ก็ได้แต่หวานอมขมกลืนนะ ตัวเองไม่มีทางเลือกเนี่ย ช่วงหนึ่งก็เลยว่าต้องก้มหน้าทำตามไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นความรัก คู่มีแฟนมีคนรักอย่างเงี้ย แทนที่แฟนมันจะมาช่วยมาหนุนมาหา กลับมาช่วยกินช่วยจ่ายช่วยใช้ซะอย่างนั้น กลายเป็นว่าเมียเลี้ยงผัวไม่ใช่ผัวเลี้ยงเมียเลยทีนี้นะ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ทีนี้มาดูในส่วนในตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนที่มันมีเป็นเกาะติด ในเส้นชีวิตมันมีสัญลักษณ์ที่เป็นเกาะติดที่ว่าชีวิตติดอุบาทเข้าไปดูในเส้นทีนี้นะ มือซ้ายคือกรรมที่มันระบุติดตัวมาตั้งแต่ก้นแต่ออกตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับ ก็ดูในตำแหน่งที่เป็นเส้นสีส้มสีเหลืองนี่แหละ คือตำแหน่งที่มันเป็น เส้นที่มันมาพันกันเป็นเกาะ นะครับ เกาะตัวนี้ดีที่มันยังไม่สมบูรณ์ 100% เหมือนกับ มืออีกคนหนึ่งที่ลงไปก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีที่แล้ว ตัวนั้นจะเป็นในลักษณะเส้นเกาะอุบาทในตำแหน่งเดียวกัน แต่ตัวนั้นจะดูชัดกว่า แต่นี้ก็มีส่วน นะครับ มีส่วนทำให้ผลในชีวิตเนี่ย เกิดมาเหมือนโดนเอาเปรียบนั่นแหละ การที่มันเป็นเกาะในตำแหน่งเนินหลักฐานเนี่ยนะครับ ก็ยังมีเส้นแตกๆเล็กๆน้อยๆวิ่งมาชนเนี่ยคือจุดเสียของมือนี้มันจะอยู่ในตำแหน่งนี้มันว่าด้วยเรื่องของหลักฐานความมั่นคงการสร้างฐานะของตนเองที่จะต้องโดนคนอื่นเขาเอาเปรียบนะครับ หากพูดถึงการสร้างรากฐานของตัวเองอย่างเงี้ยกว่าจะได้บ้านมาสักหลังมันก็ใช้ระยะเวลาที่ยาวนานไม่ค่อยได้เก็บเงินเก็บเงินไม่อยู่เพราะมันมีภาระในตำแหน่งนี้ก็ต้องส่งเงินให้พ่อให้แม่ให้คนทางบ้านตัวเองก็ได้เก็บน้อยลงไงว่ากว่าจะได้มาอะไรเป็นของตัวเองเป็นสมบัติของตัวเองสักชิ้นเนี่ยมันกินระยะยาวนานนะมันถูกคนรอบข้างเป็นตัวหารตัวดึงออกไปอยู่เรื่อยนะครับ เรียกว่าชีวิตไม่เป็นตัวของตัวเองก็ยังว่าได้เลยนะครับสำหรับเส้นชีวิตที่ติดอุบาทแบบนี้ แต่มือขวาเนี่ยมันจะเป็นเส้นชีวิตแตกที่นี่นี่จะเป็นเส้นชีวิตที่มันแตกลงมา3เส้น หมายถึงว่าชีวิตเนี่ย ถ้าจะเอา ชีวิตเกิดมาแล้วมันต้องได้มีการพลัดพราก แตกก็คือการแตกแยกของชีวิต มันฉีกลงไปในฝั่งตรงนี้คือต่างประเทศ นะเจ้าของมืออย่างแรกเลยต้องไปหากินต่างถิ่น ต่างถิ่นต่างแดนนะครับกินต่างถิ่นหากินต่างแดนอยู่ต่างแคว้น บินต่างเมืองแบบนี้ จะถูกโฉลกกับการทำมาหากินอยู่กับที่ นี่คือแนวของเส้น เส้นที่มันเข้ามาทำงานให้เกิดความร้อนใจกับเจ้าตัวด้วย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ในส่วนของเส้นสีฟ้าเนี่ยเส้นมันดูไม่ ใหญ่มากแต่ก็เป็นเส้นที่ชัดนะครับชัดเจนมีหลายเส้นด้วยในตำแหน่งนี้มันพูดถึงเรื่องของ เกี่ยวข้องกับทางไกล การทำงานที่อยู่ในลักษณะ เป็นตึกเป็นอาคารเป็นโรงงาน นะครับก็คือเส้นนี้มันวกออกมาฝั่งข้างนอกเนินจันทร์เนี่ย และก็มีเส้นเดินทางนะครับเป็นเส้นเดินทาง กึ่งเส้นวิ่งเต้นเข้ามา ติดด้วยเป็นหลายๆเส้น เส้นที่เป็นลักษณะซ้อนๆกันแบบนี้มันพูดถึงการเดินทางในประเทศซ้ำๆบ่อยๆอีกลักษณะหนึ่งมันคือการทำงานเร่งรีบตามคำสั่งคนอื่นด้วยนะครับ มันเป็นหลายเส้นเนี่ยถ้าเดินทางก็คือบ่อยๆซ้ำๆ ไปไปมาๆถ้าเป็นงานทำในลักษณะของบริษัท หรือในลักษณะของโรงงานมันเรียกว่ามันต้องเดินเดินไปหยิบไปจับไปนอนไปนี่ทำนั่นทำนี่แล้วแต่เขาจะสั่ง มือซ้ายเนี่ยเส้นต่างประเทศชัดนะครับมือซ้ายเนี่ย นี่ก็ใช่อันนี้ติดกันมันจะออกแนวเป็นทั้งเส้นต่างประเทศด้วยแล้วก็เส้น วิ่งเต้นนะครับคือการติดต่อ การเดินทางการทำงานต่างๆส่วนเส้นสีฟ้ามันพูดถึงเรื่องของการทำงานหากินทางถิ่นต่างแดนถ้าเป็นตัวการทำงานมันก็คืองานในลักษณะบริการคนอื่นให้เกิดความพึงพอใจเป็นงานกลางคืนก็ได้มันสัมพันธ์ถึงการทำงานต่างประเทศชัดเจนอยู่นะครับมือนี้ และก็มือนี้ก็ยังมีเส้นเกี่ยวกับการต่างประเทศ ชัดเจนด้วยคือเส้นสีน้ำเงินยาวๆ มันพูดถึงการทำงานต่างประเทศการได้เงิน แบบไม่เหนื่อยมากเกินไปด้วย และมันพูดถึงเรื่องคู่ด้วยเช่นกันอยากได้คู่ต่างชาติมันก็จะได้ด้วย ก็คือมือนี้ และมันก็คือเส้นนี้แหละเส้นวาสนาเนี่ยนะ มันจะมีอยู่เส้นเดียวนี้เป็นลักษณะเส้นคมๆนะ ชัดอยู่เส้นนี้ ก็มาประมาณนี้นะครับ ก็ทะลุขึ้นมานิดนึงเนี่ยทะลุต่อขึ้นมานิดนึงเมื่อไรที่โควิดซาก็ไปทำวีซ่าพาสปอร์ตเตรียมรอไปเลยนะครับ ได้ไปแน่นอน จุดหนึ่งที่สำคัญในมือนี้คือลักษณะมือ มันสมบูรณ์ดีอยู่คือความเต็มของมือนะครับลักษณะความเต็มสีเนินข้างบนนี่ถือว่ากว้าง เนินรับข้างบนนี่ถือว่ากว้างดีอยู่ เพียงแต่เส้นมันเสียมันแตกมันดูกระจัดกระจายนะครับ มันดูไร้ทิศทางไปหน่อย คล้ายๆกับลักษณะว่าจะเป็นงานอิสระของตัวเอง ทำตัวหนึ่งก็เปลี่ยนไปทำอีกแบบหนึ่งแบบนี้นะครับ เส้นในฝั่งนี้ที่เป็นเส้นเนินโรควิ่งเข้าไปพันตัดกันกับเส้นสมองแต่เส้นในฝั่งนี้ก็เป็นลักษณะช้ำๆด้วยเหมือนกันนะครับนี่คือจุดเสีย เรื่องร้อนใจจึงมักเกิดเบียดเบียนเจ้าตัวอยู่เสมอและยังมีเส้นศัตรูอีกต่างหากด้วยแล้วจุดดีมีไหมจุดดีมันมีชีวิตนี้มือนี้จะได้ดีก็ต่อเมื่ออายุหลัง35เป็นต้นไปนะครับ ยังไม่ถึงมันจะลุ่มๆดอนๆก่อนช่วงหนึ่งเพราะเนินอาทิตย์เส้นสวยแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นลักษณะรูปตึกอาคารด้วยเส้นอาทิตย์มือซ้ายมือขวาก็สวยอยู่นะครับแล้วก็มีเส้นค้ำเส้นสนับสนุนที่ดีอยู่ วาสนามือซ้ายแตกกิ่งร้อนใจ จุดดีคือเนินอาทิตย์นะครับนี่เป็นสัญลักษณ์ที่มันเป็นลักษณะเป็นช่องๆเป็นสี่เหลี่ยม มันคล้ายๆกับเป็นคอนโดหรือเป็นอพาร์ตเมนต์ประมาณว่าอาจจะในอนาคตนะมันพูดถึงอนาคต มีโอกาสจะได้ไปอยู่ คอนโดหรือเป็นอพาร์ตเมนต์สักอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตการอยู่อาศัยด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเจ้าของมือมีความสามารถตัวนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของตัวแทนเป็นนายหน้า เป็นลักษณะของเป็นในหน้าทำพวกอสังหาได้เหมือนกัน เรียกว่ามันสามารถตีความไปได้หลายทางหลายแบบครับขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของมือจะชอบอะไร แต่ที่แน่ๆไอ้เรื่องตึกเรื่องที่อยู่อาศัยนี่จะมีแน่ๆมันจะโยงเข้ามาหาเส้นสีฟ้า มันพูดถึงเรื่องความรักคนรักจะมีส่วนเข้ามา ทำให้เจ้าตัวมีได้ ตามที่ปรากฏบนเส้นนี้เองนะครับ ส่วนจุดนี้เป็นเส้นที่ว่าเดือดร้อนเพราะคนอื่นหรือคนอื่นทำให้เดือดร้อนเพราะมันเป็นหลายเส้น ดูกระจัดกระจาย การคุมอารมณ์ของตัวนี้ มันก็เลยหงุดหงิดบ้างหลุดบ้างนะครับดีบ้าง ตามแต่สภาวะ อารมณ์ของแต่ละช่วง อย่างจุดนี้ก็เป็นลักษณะเส้นคุมกันในหลักฐานที่ดีก็มีอยู่เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือข้อดีข้อเสียของเส้นชีวิตติดอุบาทนะครับ ก่อนจบขอฝากไว้ว่า อัปปมา ทรตาโหทะจงเป็นผู้ยินดีในความไม่ประมาทนะครับ